สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำหนด เป็นฉันมันช่างรันทด ชัยพลคงต้องร้องเพลงนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าชีวิตของชัยพลดูเหมือนจะไม่เคยทำอะไรสำเร็จมาก่อน ดูแต่บ้านหลังนี้ ขนาดมีคนบริจาคเงินให้ แต่ไม่ใช่คำพูดว่าชัยพลขอทานนะคะ เขาไม่ได้ขอ แต่พวกนั้นโง่เองเอาเงินมาให้ บริจาคเงินให้สร้าง สร้างแล้วสร้างอีก สร้างซับซ้ำซ้อน สร้างมาเนี่ยจะสองปีแล้ว ก็ยังไม่เสร็จ รอบบ้านยังรกรุงรังย้ายจากข้างขวาไปรกข้างซ้ายย้ายจากด้านหน้าไปรกด้านหลัง มั่วไปหมดสกปรกซกมกไปทุกซอกมุม แล้วบ้านหลังนี้มีหน้าต่างมากมายที่ไม่เคยมีแสงสว่างได้ส่องผ่านเลย เพราะว่าไปสร้างพอมีหน้าต่างแล้วไปสร้างอีกห้องหนึ่ง มา ปิดบังหน้าต่างนั้น ข้างในมันเลยอับทึบไม่มีการถ่ายเทของอากาศ สกปรกและพลาดไปด้วยเชื้อโรคมันมันอับเพราะว่า ไม่มีการจัดเก็บเสื้อผ้าสะอาดเสื้อผ้าสกปรกมันกองรวมกัน เละเทะไปหมดค่ะ จะนอนทีต้องไปแหวกผ้าหาที่นอน ไม่ต้องดูอะไรอ่ะ ดูข้างหลังที่สอนชี้เนี่ยนะคะ ห้องครัวอันนี้ต่อเติมมาหลายเดือนแล้ว ต่อเติมไม่เป็นห้องนอน บอกจะให้ลูกนอนจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ ดูหน้าต่างสิคะ ยังไม่เสร็จเลย ไอ้ขอบนั่นก็ยังอยู่ไม่ได้ลอกออก ประตูบานเนี้ยปิดไม่ได้มาตั้งนานแล้ว มันแง้มๆอยู่อย่างเงี้ย ให้แมงวงแมงวันแมงหวี่เข้าไปตอม ห้องน้ำห้องส้วมเหมือนกันหมด ครัวใหม่ครัวเก่าสกปรกซกมกเหมือนกันหมด ออฟฟิศที่ไปสร้าง ข้างล่างก็ยังไม่เสร็จ ข้างบนก็ไม่สมบูรณ์ กระไดก็ขึ้นไม่ได้ ไม่เคยมีอะไรสำเร็จเลย ถ้าจะพูดให้ยุติธรรมหน่อยสำหรับชัยพลในเรื่องของความสำเร็จเนี่ย จะบอกว่าเขาไม่เคยสำเร็จอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อะนะ อย่างน้อยก็มีลูกสองคน ก็ได้เคยสำเร็จมาแล้วบ้าง หรือไม่ก็สำเร็จความใคร่ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชัยพลทำได้ดีแล้วก็สำเร็จก็คือ มีคดีเพียบสำเร็จ ตกเป็นจำเลยแล้วสำเร็จ แล้วก็เคยต้องโทษแล้วสำเร็จ อีกไม่นานความสำเร็จชิ้นต่อไปของชัยพลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน อาจจะเป็น นักโทษจำคุกได้สำเร็จอีกทีหนึ่ง ดิฉันขอแสดงความยินดีกับชัยพลล่วงหน้ากับความสำเร็จชิ้นโบแดงชิ้นนี้นะคะ ยินดีด้วยชัยพล
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทั้งชีวิตชัยพล ไม่เคยทำอะไร สำเร็จ แบบสมบูรณ์เลยสักครั้ง บ้านหลังนี้นอกจากจะใช้เงินบริจาค จาก เอฟ ซี มาล้างผลาญ แบบไม่รู้ค่าของเงิน สร้างต่อเติมไปเรื่อย มีหน้าต่างมากมาย ที่ไม่เคยมีแสงสว่างส่องผ่าน และการต่อเติม ห้องทับหน้าต่าง จนด้านใน อับทึก อุดมไปด้วยความสกปรกโสโครกของสิ่งของเสื้อผ้าซักแล้วและยังไม่ซัก ปะปนเป็นกอง สุมบนเตียงนอน ที่แต่ละคนเพียงใช้มือแหวกหา ที่ว่าง เอนกายซุกหัว บ้านหลังนี้ ยังไม่เสร็จสักจุด รอบบ้าน รกลุงลัง สกปรก ห้องครัวเก่า ต่อเติมเป็นห้องนอน นานสิบเดือน หน้าต่างยังไม่เสร็จ ประตูยังคง ปิดไม่สนิท แง้มแง้มตลอด ห้องน้ำห้องส้วม ห้องครัวใหม่ ก็ยังไม่มีตรงไหนเสร็จ ทำออฟฟิศได้ครึ่งครึ่งกลางกลางต่อชั้นบนไว้ เป็นห้อง ให้ลูกก็ไม่สำเร็จ น่าจะมีสิ่งเดียว ที่ชัยพล ทำสำเร็จคือ ตกเป็นจำเลยสำเร็จ อีกไม่นาน จะสำเร็จเรื่องที่สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตกเป็นนักโทษจำคุกได้สำเร็จ นี่คือ สองความสำเร็จ ในชีวิตชัยพล หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เพราะบ้านรกตาชาญเลยนอนในบ้านไม่ได้ ตูดพร้อมไหม จะร้องเพลงให้สาย เจ๊เจ๊อย่าใจร้าย เหมือนป้ายานเดอ หนูเห็นสภาพห้องน้ำของจำเลย ทั้งทั้งที่มาอยู่ตรงนี้หลายปี แต่ไม่ทำห้องน้ำให้มิดชิด เอาแค่ผ้าใบขาดขาด มาขึง ก็เห็นถึงความขี้เกียจ ความมักง่าย และความ จับจด ของจำเลยค่ะคุณป้า ทำไมความสำเร็จของผวยมันแปลก แตกต่างจากคนปกติไปทั่ว เป็นความสำเร็จที่ปราศจากความสุขความเจริญ เฮ้อ กรรมกำลังจอ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ขอให้สำเร็จเสร็จจำเลย นอนมุ้งสายบัว มีคนดูแลพร้อม กรรมบังเกิดค่ะ บ้านผิดฮวงจุ้ย เข้าตำลาทุกอย่างเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มันแปลกนะ คนทั้งหลาย มองรู้ว่าชะตาอนาคตของจำเลย จะเป็นเช่นใด แต่เจ้าตัวและเมียกลับไม่รู้ซะงั้น เออ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้องแท้ๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันรู้ตัวค่ะ อ้าวเหรอครับ ดูมั่นหน้ามั่นตาทั้งผัวทั้งเมีย ก่อนนึกว่ามันมั่นใจว่าไม่มีอะไรทำพวกมันได้ หน้ามันหมดสภาพแล้วค่ะ มันรู้แต่มันตอแหล เก่งทั้งผัวทั้งเมีย หน้ามันเศร้าตลอดเวลา แสดงว่ารู้ตัวแต่ปั้นหน้าหลอกพวก เอฟ ซี ควาย มันรู้ดีค่ะ ว่ามันจะเจออะไร แค่แกล้งโง่ไปวันๆ ให้ เอฟ ซี ที่เชื่อ เชื่อมันสบายใจ แต่สองผัวเมียนั่น มันตายทั้งเป็นแล้ว รู้ตัวตลอดเวลา พยายามใช้เงินให้หมด ลงไปกับของ เพราะคิดว่าสมบัติจะตกไปที่ลูก หารู้ไหมว่า จะไม่เหลือหาอะไรเลย คนรอบข้าง จ้อง รอมันไปติดคุก ทั้งผัวทั้งเมีย อีกไม่นาน กรรมกำลังจะลงโทษ พวกมัน